ยินดีต้อนรับลูกค้าที่รักวันนี้ทานอะไรดี เช่นนั้นรบกวนบอกหน่อยได้ไหมว่าเมนูขึ้นชื่อของร้านคืออะไร ถ้าเพิ่งเคยมาที่แนวฝันร่วงโรย ฉันแนะนำให้คุณลองชิม Halloween Wing Burger ของที่นี่เลยนะ เขาบอกเลยว่าแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยขนาดนี้คุณหากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะว่าแต่ตกลงมันทำด้วยปีกฮาโลวีนจริงปะขนมปังและอาหารดังทั้งหมดของร้านเราทำมาจากวัตถุดิบออร์แกนิกบริสุทธิ์จากไร่ในเขตแดนความทรงจำดินที่พวกมันเติบโตขึ้นมาไม่มีอารมณ์เป็นอันตรายด้วยนะ เออไม่ต้องอธิบายขนาดนั้นก็ได้ เอาเป็นว่าเอา Halloween Wing Burger นี่ล่ะหนึ่งร้อยชิ้น ได้ ฮะหนึ่งหนึ่งร้อยชิ้น แน่ใจเหรอ เบอร์เกอร์ เราคงไม่รอเกอร์เนาะอะไร
ไอ้จุย ตุยอะไร
โห ท่านก็ดูเคร่งขรึมน่าเชื่อถืออยู่ แต่ทำไมถึงปล่อยมุกแป๊กแบบนี้ออกมา เออ Halloween Wing Burger เยอะขนาดนี้ ร้านเล็กๆของเราต้องใช้เวลาเตรียมหน่อยนะ คุณลูกค้ารอสักหน่อยได้ไหม ขอ Halloween Wing Burger สองที่แล้วก็น้ำซอซ่าสองขวด คุณโน้ตดนตรี แบบนี้โอเคนะ โอเคสิ แต่ฉันว่านี่คงไม่ได้ที่ที่จะกินข้าวได้อย่างสงบ เพราะตรงหน้าพวกเรามีเซอร์แวนอยู่ตนหนึ่ง ไม่เจอกันนานเลยจุ้ย คุณโน้ตดนตรี คนนี้คือเพื่อนที่ไว้ใจได้ที่ฉันเพิ่งบอกคุณเมื่อกี้ คุณเจ้าของร้านช่วยจดค่าอาหารของสองคนนี้เอาไว้ในบัญชีฉันด้วยนะ แล้วก็รบกวนคุณช่วยจัดที่ทานอาหารเงียบๆ ไม่ให้แขกคนอื่นมารบกวนด้วย เดี๋ยวฉันจะจ่ายทิปแยกให้อีกที ขอบคุณ แต่เพิ่งสั่งร้อยชิ้นไปอะนะ ขอบคุณนะโรบิน วางใจได้เลย นอกจากเอาอาหารไปเสิร์ฟแล้ว คงก็จะไม่มีใครมารบกวนคุณอีก เซอร์แวนท่านนั้นเก็บจิตสังหารของคุณหน่อยเถอะ ถ้าคุณวางมือไว้บนดาบตลอดเวลา ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องคุณโรบินเหมือนกัน โปรดให้อภัยด้วย ข้าจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีตลอดเวลา ขอโทษที่รบกวนคุณลูกค้าทุกท่าน จะตีกันก็กินข้าวให้อิ่มก่อนเถอะนะ Halloween Wing Burger ของพวกคุณมาเสิร์ฟแล้ว งั้นงั้นงั้นเรากินข้าวกันก่อนไหม เห็นด้วย จุ้ย พวกนายสั่งอาหารเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> ลงบัญชีเธอนะ โรบิน